คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆเรามาดูกันเลยค่ะแนวทางหวยลาววันพรุ่งนี้นะคะวันนี้มาดึกหน่อยนะคะเรามาดูผลหวยลาวงวดประจำวันที่30เดือนธันวาที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ ผลหวยลาวก็คือ4301นะคะเพื่อนๆเราเข้า01ตรงๆเลยนะคะ เราเข้า01ตรงๆเลขในตารางลาวเรามี01ค่ะเพื่อนๆเรามาตามกันต่อเลยนะคะงวดประจำวันที่4เดือน1ค่ะ มีเลข9นะคะ เลข7ค่ะ เลข5เลข6เลข4เลข0แล้วก็เลข3นะคะเพื่อนๆเลขเด่นอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเลยนะคะมีเลข6กับเลข4นะคะ มี60ค่ะ65นะคะ69ค่ะ มี40 45 49นะคะตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข3ค่ะ กันเลข3นะคะมี30 36แล้วก็39นะคะส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆต้อมชอบเลขเบิ้ลค่ะ22นะคะ ชอบ64ค่ะ292ตัวสุดท้ายก็คือ95นะคะเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะวิ่งเลข6รูดเลข4เน้นๆไปเลยนะคะที่สำคัญต้องบอกไว้ทุกๆคลิปเลยว่าอย่าลืมตัวกลับนะคะ อย่าลืมตัวกลับ เน้นเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ชอบเลขที่ต้อมเจาะออกมาให้สามารถนำเลขในตารางลาวไปจับคู่กับเลขที่เพื่อนๆชอบหรือว่าเอาเลขในตารางลาวไปจับคู่กันเองได้นะคะเพื่อนๆต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะเรามารอลุ้นกันค่ะว่าพรุ่งนี้นะคะหวยลาวจะออกในตารางลาวเราหรือเปล่าเราปังมาหลายงวดแล้วนะคะเราเข้ามาหลายงวดมากเลยเพื่อนๆคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ